ไหนละเท่
Have you got this computer on?
นี่กะเพรา ราดไปเลยใช่ไหมคะคนสวยค่ะ กะเพราของน้องซันล่านะคะ วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ UK ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ สาวน้อยกินข้าวกับอะไรเอ่ยวันนี้
กะเพรา
กะเพราไม่รู้ว่าเขาเรียกกะเพราหรือเปล่านะคะ แม่เอาเนื้อมาผัดใส่ หน่อไม้ดองใช่ไหมคะเลิกโรงเรียนมาเปลี่ยนชุดก็ได้กินเลยกินเลยค่ะ แม่กินเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่พี่ชายนางกับนางสองคนกลับมาจากที่โรงเรียนแม่ก็ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ตักใส่ถ้วย ตักใส่จาน เผ็ดไหม ไปโรงเรียนมาเป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกไหมสนุก ไปโรงเรียนมาวันที่สองแล้วเนาะ วันที่สองแล้วเนาะ วันนี้ได้กินอะไรเนาะที่โรงเรียน โอ้ยแมงวันก็ได้ ได้กินอะไรจำได้บ่ ได้กินอีหยังอยู่โรงเรียน ได้กินอีหยังจำได้บ่คะ ไหนคุยให้แม่ฟังนี่ได้กินอะไรที่โรงเรียนจำได้ไหม คือสิลืมเร็วแท้ เอา
Oh, it was rice, kinda like paella.
Paella.
Like chicken paella.
อือฮึ Chicken paella ไก่ paella
ไก่ paella.
I think it look like chicken Spanish. Maybe something like that. Yeah. เอาไก่ผัด
It wasn't
ผัดใส่ผักใส่อะไรประมาณนี้ กินกับข้าวใช่ไหม อ๋อเสิร์ฟกับข้าวโอเค
But it didn't look Spanish. They just called it chicken and rice.
โอเคค่ะ It's the same what mommy make for the children at the nursery. I know what you talking about.
But the rice was looked like กะเพรา
ข้าวอยู่ในปากห้ามกิน โอเค ข้าวอยู่ในปากห้ามพูด ไม่ใช่ห้ามกิน กินเลย ตอนนี้นางเลิกเรียนมานางหิวนะคะ เพื่อนๆค่ะนางหิวมากเลย ตอนนี้หนูอยู่เยีย เยีย6แล้วค่ะป.6ค่ะ ถ้าเป็นเยีย 6ที่นี่บ้านเราก็จะเรียกว่าป.6เนาะ กินก่อนนะคะ กินก่อนแล้วค่อย แม่ก็จะดูไม่ค่อยสบายนิดนึงนะคะ แม่สมศรีวันนี้อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆค่ะ ทั้งตาแดงทั้งเจ็บตาด้วยค่ะ ไปทำงานมาก็เจ็บตานะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้หมอ ไป เขาเรียกว่าอะไรเนาะไปหาหมอนะคะ แต่ว่า หมอยังไม่ได้ดูเรานะคะ หมอบอกว่า appointment อยู่พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็คือเวลาที่หมอนัดนะคะ ก็จะมาลุ้นกันว่าหมอเขาจะตรวจเราหรือเปล่า ขนาดว่าเราตาแดงขนาดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตาแดงทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็งงหมอที่นี่เหมือนกันนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยมากเลย
นี่กล้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ซื้อมาแค่2วันเองนะคะ ถ้าเราไม่รีบกินนี่เขาก็จะออกแบบเป็นดำๆแบบนี้นะคะ นี่ซื้อมาจากช็อปแค่2วันเองนะคะ คือแบบว่าเขาเริ่มฉ่ำมากเลยนาน หักออกไปแล้ว เราต้องรีบกิน ถ้าเราไม่รีบกินเดี๋ยวเปลือกเขาก็จะเป็นดำๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่งให้ดี นั่งให้ดี ก็นั่งเป็นเพื่อนนางค่ะ วันนี้ก็ตักใส่จานใครจานมันกินแบบนี้เลยนะ กินกันง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำเมนูเดียวนะคะ หน่อไม้หนูชอบไหมหน่อไม้ นั่น
Yeah, I keep it for last.
หกไปนู่นนี่นางบอกว่า หน่อไม้นางจะกินทีหลังค่ะ หน่อไม้ของอร่อยนางบอกว่าจะเก็บไว้กิน จะเก็บไว้กิน จะเก็บไว้กินเขาเรียกว่าอะไรเนาะครั้งคำสุดท้ายประมาณนี้ค่ะ นางว่าอร่อยนะคะ ผัดเนื้อใส่หน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆค่ะทำเหมือนผัดกะเพราเรานะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยใส่พริกแห้งค่ะ ว้าว อาหารไทยกินยังไงก็อร่อยค่ะ หน่อไม้ดองชิ้นใหญ่ๆนานหกอีกแล้ว ไม่ต้องเลีย ไม่ต้องเลีย เลียนิ้วเลียอะไรนะคะ เอาไหมนี่ มีมะม่วงด้วย มะม่วงอ่ะชิมดูสิ แม่กินแล้วแม่บอกว่าเปรี้ยวแม่ก็เลยไม่ชอบนะคะ อร่อยไหมมะม่วง มะม่วงของแอฟริกาค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะมะม่วงลูกใหญ่มาก
Can you keep it in the bowl?
เอาบึงเลย
I don't want it on my kebab.
โอเค กินไป นี่นะคะชีวิตเราง่ายๆ นางก็กินหก เด็กเนาะ หนูยังไม่ได้บอกแม่เลยว่าวันนี้หนูเรียนอะไรมาบ้างที่โรงเรียน ได้เรียนอหย่างยังโรงเรียน
วันนี้รู้เรียนเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
History,
โอเค ประวัติศาสตร์
English
English yeah
and music.
Music ด้วย มีสามวิชา just three subject ประวัติศาสตร์อีหยังเอ่ยเมื่อกี้แม่ฟังบ่ทัน ดนตรี yeah and
History, music
music อะไรอีก
and English.
English โอเค
So grammar.
ไป ออก grammar โอเค grammar อ่ะ กินไป สามวิชาซ้ำเนี่ยนะมื้อเนี่ยเรียนสามวิชา โอเค good very good ยากไหม
Hmm?
ยากบ่
Only
difficult
English and history were yak.
บ่ยาก
No, they yak.
โอ้ยได้ยาก
Music,
โอ้ยากยาก
music, boyak.
ยากค่ะ ยากค่ะ เออเออ
Music, boyak.
เออ music บ่ยากเลยแม่นบ่อือหือ music ง่ายๆเนาะอืม
Mm-hmm.
<laughs> ประวัติศาสตร์กับ grammar grammar เนาะยากเนาะโอเค เปื้อนปากนำโอเค กินไปคุยไปนะคะ ตามประสาแม่ลูกนะคะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรีนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะกินกล้วยแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อ จับไม่ได้นะคะ ถ้าจับปุ๊บเขาก็จะออกจากหวีเนาะ นี่ ต้องรีบกินนะคะ ซื้อมาช่วงข้าวยากหมากแพงนะคะที่นี่ อะไรก็แพงหมดนะคะ ค่าไฟก็กำลังจ่อจะขึ้นแล้วนะคะ ทั้งค่าไฟค่าแก๊สค่าน้ำนะคะ บอกเลยค่ะว่าปีนี้คนอังกฤษ รู้สึกว่าปีนี้ตกมาจะลำบากมาก เพราะว่าค่าแก๊สขึ้นมาเป็น2เท่าตัวนะคะพี่น้องค่ะ ปกติเดือนหนึ่งจากที่เคยเสียเดือนละ 75 ปอนด์นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นเดือนละ 180 แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แค่ค่าแก๊สอย่างเดียว ค่าไฟต่างหากนะคะ เพราะว่าที่นี่จะมี 3 อย่างนะคะเพื่อนๆค่ะในบ้าน ค่าไฟต่างหาก ค่าแก๊สต่างหากทำไมถึงแยกกัน ค่าแก๊สก็จะใช้กับเครื่อง boiler ก็คือเครื่องทำความร้อน เครื่อง ทำให้บ้านเขาเรียกว่าอะไรทำช่วงหน้าหนาวเราต้องเปิดฮีตเตอร์นะคะ ที่นี่เราต้องเปิดฮีตเตอร์ทำให้บ้านอบอุ่นค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดนะคะ หน้าหนาวที่นี่คือ หนาวมากค่ะ หนาวจนเข้ากระดูกนะคะเพื่อนๆค่ะ มาปีนี้เดี๋ยวเดือนตุลานี้นะคะทางรัฐบาลมีจดหมายออกมาแล้วว่าจะขึ้นค่าไฟค่าแก๊ส นี้ก็ตายอย่างเขียดเลยนะคะ ประชาชนก็ตายอย่างเขียดค่ะ รายได้เท่าเดิมนะคะ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายมากกว่าเดิม เราก็ต้องประหยัดกันไปค่ะ อะไรที่เราประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดนะคะอ่ะ หนู <laughs> โอ้ยลูกกระไดเนาะพี่น้องค่ะอ่ะ คำสุดท้ายแล้วหน่อไม้ดองใช่ไหมคะหน่อไม้ดองนางบอกว่าเก็บไว้กินคำสุดท้ายพุ่นนะทากินโอ้ยแสบคักเนาะแสบ มักคักหน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆค่ะฝีมือแม่อร่อยไหม อร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะพอให้แม่มีกำลังใจ พอให้แม่มีบ่แมนปากหวานตัวให้แม่เฮ็ดให้อยู่กินแม่นบ่ฮะหืม หืม <laughs> อ่ะเสร็จปากน้ำเสร็จปากน้ำจะ คุยไปก็จะยาวไปนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ กินไปคุยไปตามประสาแม่ลูกนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดแม่สมศรีต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะหนูต้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวก่อนค่ะ เดี๋ยวทำการบ้านนะคะ กินเสร็จแล้วต้องทำการบ้านเรียนภาษาไทยกับแม่นะคะ วันนี้ดูหน้านางนะคะ ไม่มีคำว่าอือค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ